มาดูกิจกรรมดีๆกันหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับซึ่งจัดขึ้นในม.รังสิตนะครับจัดนิทรรศการ Our Beloved King Rama เก้า นะครับท่านผู้ชมครับโดยกิจกรรมนี้นะครับจัดขึ้นที่หอศิลป์อาคารพัฒนาแกลเลอรี่มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับคณะศิลปะและการออกแบบร่วมกับคณะดิจิทัล art จัดนิทรรศการศิลปะและงานออกแบบ Our Beloved King Rama เก้า เพื่อเทิดพระเกียรติและน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับโดยดร.อาทิตย์อุดรัตน์อธิการบดีมหาวิทยาลัยรังสิตได้ให้เกียรติเป็นประธานนะครับในการเปิดงานดังกล่าวด้วยนะครับ
โดยคณะศิลปะและการออกแบบคณะดิจิทัล art นะคะได้ร่วมกันถ่ายทอดผลงานเทิดพระเกียรติด้วยการอัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์และพระบรมสาธิสลักษณ์อันแสดงถึงพระราชกรณียกิจพระอัจฉริยภาพพร้อมกับนำเสนอผลงานสร้างสรรค์และงานออกแบบจากศิลปินอาจารย์นักศึกษาและศิษย์เก่าค่ะอย่างเช่นคุณอนุชัยศรีจรูญผู้ทองจิตสิงห์สมบุญดินหินรักพงษ์อโศกเป็นต้นค่ะ
รองศาสตราจารย์พิษประภัยสาระสาลินคณบดีคณะศิลปะและการออกแบบมหาวิทยาลัยรังสิตกล่าวนะครับว่าวัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้เพื่อเทิดพระเกียรติน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่เก้าโดยได้นำผลงานแสดงภาพถ่ายของศิลปินแนวหน้าระดับประเทศรวมไปถึงผลงานของคณาจารย์นักศึกษามาไว้ที่หอศิลป์อาคารพัฒนาแกลเลอรี่เปิดให้ชมนะครับซึ่งงานนี้จะจัดขึ้นตั้งแต่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมาจนถึง สามสิบเอ็ด มกราคมปี หกสิบ กันเลยนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นไปฟังเสียงอาจารย์กันครับ
วัตถุประสงค์ของการจัดงานแสดงนิทรรศการของคณะศิลปะและการออกแบบและคณะดิจิทัล art มหาวิทยาลัยรังสิตนะคะมีวัตถุประสงค์ที่จะ จัดแสดงนิทรรศการเพื่อเทิดพระเกียรตินะคะแล้วก็น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ นะคะอันหาที่สุดไม่ได้ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะพระองค์ทรงเป็น ทรงงานหนักตลอดชีวิตเพื่อประสบนิกรชาวไทยในครั้งนี้อาจารย์เราในงานที่จัดในแสดงนิทรรศการครั้งนี้ก็เรามีศิลปินรับเชิญ ระดับแนวหน้าของประเทศนะคะทั้งศิลปินภาพถ่ายทั้งศิลปินทางด้านการเขียนภาพนะคะแล้วก็ผลงานของคณาจารย์นักศึกษาของคณะศิลปะและการออกแบบและคณะดิจิทัล art ร่วมกันสร้างสรรค์ผลงานในในผลงานที่ร่วมกันสร้างสรรค์เพื่อสะท้อนถึงพระราชกรณียกิจนะคะพระ พระอัจฉริยภาพและพระจริยจริยวัตรของ ในหลวงรัชกาลที่เก้า ถึงแม้จะออกมาในลักษณะของพระบรมฉายาลักษณ์พระบรมพระบรมสาธิสลักษณ์นะในครั้งนี้ก็ผลงานทั้งหมดเนี่ยสะท้อนถึงความรักความเทิดทูนในในหลวงรัชกาลที่เก้า นะคะของของประสบนิกรชาวไทยแล้วก็แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าภาพเหล่านี้เนี่ยจะสะท้อนออกมาถึงเป็นแรงบันดาลใจ นะคะนอกจาก ภาพที่สวยงามหรือว่าสะท้อนความรักความเทิดทูนแล้วเนี่ยจะสะท้อนออกมาที่จะให้สังคมไทยเนี่ยได้ดำเนินรอยตาม ทำความดีนะคะเพื่อ เพื่อในหลวงรัชกาลที่เก้า ของเราต่อไปค่ะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะบุคคลภายนอก ทั้งหมดสามารถที่จะเข้ามาชมผลงาน นะที่ มหาวิทยาลัยรังสิตนะคะเข้ามาที่คณะศิลปะและการออกแบบหอศิลป์พัฒนาแกลเลอรี่นะคะผลงานแสดงตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นไปได้ตลอดเวลาวันราชการ วันทำงานทั้งหมดค่ะขอเรียนเชิญทุกท่านเข้ามาชมได้นะคะค่ะขอบคุณค่ะ
และนี่นะคะก็คืองานนิทรรศการนะคะ Our Beloved King Rama ไนน์ นะคะ ถ้าคุณผู้ชมคนไหนสนใจอยากจะเข้ามาติดตามนะคะ นิทรรศการเหล่านี้นะคะ ก็สามารถเดินทางกันเข้ามาได้ค่ะ ที่มหาวิทยาลัยรังสิตนั่นเองนะคะ
ครับ
เอาละค่ะ เดี๋ยวในช่วงของ RSU Society นะคะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปติดตามนะคะ เรื่องราวของศิลปินกลุ่มสี่เมืองค่ะ ที่ได้รับรางวัลนะคะ ถ้วยพระราชทานรางวัลชนะเลิศค่ะ จากพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาศนะคะ ในหัวข้อผลงานที่มีชื่อว่า สิบสอง เมืองต้องห้ามพลาดพลัดค่ะ โดยรูปแบบนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวนั่นเองสำหรับคนตาบอดรายละเอียดจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมกันค่ะ
ขอต้อนรับนะคะเข้าสู่ในช่วงของ RSU Society ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาร่วมพูดคุยกับอาจารย์อนุพงศ์สุทธลักษณ์รองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาคณะศิลปะและการออกแบบมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะและอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะคะคืออาจารย์เอกชัยสมบูรณ์อาจารย์คณะศิลปะและการออกแบบและรองผู้อำนวยการสำนักงานอาคารและสิ่งแวดล้อมจากมหาวิทยาลัยรังสิตนั่นเองที่จะมาร่วมพูดคุยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของศิลปินกลุ่มสี่มุมเมืองที่สามารถค่ะได้เข้าไปรับรางวัลถ้วยพระราชทานเป็นรางวัลชนะเลิศด้วยนะคะจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศนะคะในหัวข้อผลงานที่มีชื่อว่า สิบสอง เมืองต้องห้ามพลาด plus นั่นเองค่ะวันนี้นะคะจะมาน่าสนใจขนาดไหนเดี๋ยวเรามาร่วมพูดคุยกันเลยค่ะก่อนอื่นนะคะขอสวัสดีอาจารย์ทั้งสองท่านก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อันนี้คืออาจารย์อนุพงศ์ค่ะและอาจารย์ท่านหนึ่งก็คืออาจารย์เอกชัยนะ
ครับ
ครับ
คะ ก่อนอื่นเลยอยากจะถามถึงเรื่องของวัตถุประสงค์ในการเข้าร่วมโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงศิลปะสำหรับคนตาบอดค่ะไปทราบมาจากไหนคะ
อาจารย์อนุพงศ์
ก็พอดีมี เอกสารเชิญเข้าร่วมมาที่คณบดีนะครับเกี่ยวกับโครงการ
ค่ะ
ศิลปะเพื่อคนตาบอด
ค่ะ
ผมก็ไปเป็นตัวแทนคณบดีในการเข้าร่วมงาน
ค่ะ
ก็ได้ทราบข่าว แล้วก็ไปร่วมฟัง ข้อมูลเกี่ยวกับโครงการนี้ซึ่งเขาทำมากันหลายปีแล้ว
อืมค่ะ
แต่ข่าวนี้ก็เพิ่งมาถึง แล้วเราก็ได้เข้าไปร่วม แล้วก็เกิดความสนใจทีแรกก็เริ่มต้นก็กะว่า จะเอาโครงการนี้ลงมาในวิชาโดยให้นักศึกษา เข้าร่วมทำ
ค่ะ
นะครับคราวนี้ก็เออ คิดไปคิดมาแล้วโครงการนี้มันเขาเปิดโอกาสให้กับ บุคคลทั่วไปด้วยนะที่สามารถนั้นเราก็มาปรึกษาหารือกันดูว่าเออซึ่งจริงๆในคณะอาจารย์เราเนี่ย
ค่ะ
ที่จบ เกี่ยวกับการทำงานด้าน ศิลปะและประติมากรรมนะการสร้างงานผลงานพวกนี้ก็มีสาขาทัศนศิลป์ซึ่งเราเคย
ค่ะ
ทำงานกันอยู่ก็เลยรวบรวมอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญ
ค่ะ
เพราะว่าโครงการนี้เขาเน้นที่เป็นงานประติมากรรมนะก็คือการปั้น
ค่ะ
ก็เลยคิดเอ๊ะ ของเรานี่ นักศึกษาที่ทำงานปั้นปัจจุบันก็ไม่ค่อยมีแล้วก็เลยรวมตัวแล้วก็ กะว่าจะใช้พื้นที่ตรงนี้หลังจากนี้เป็นการสร้างสรรค์ผลงานเพื่อกลุ่มผู้ด้อยโอกาส
ค่ะ
นะธุรกิจตรงนี้ก็เลยรวมตัวกันขึ้นโดยมีจุดประสงค์เพื่อจะนำ ความรู้ความสามารถที่ ที่อาจารย์นะแล้วในอาจารย์เรากลุ่มเรานี่ก็ รวมตัวกันแล้วก็มาใช้ชื่อว่า กลุ่มสี่มุมเมืองเพราะแต่ก่อนเนี่ยเราทำงานสร้างสรรค์
อืมค่ะ
พวกนี้มาก่อน สี่ห้า ครั้งแล้วนะครับแสดงงานมาหลายที่ก็เลยรวบรวมอาจารย์ด้วยกันในสาขา ในคณะแล้วมาทำงานด้วยกันครับ
ค่ะ ก็เลยตั้งชื่อกลุ่มว่าสี่มุมเมือง
นะโดยใช้ชื่อเดิมนะครับ
อืมค่ะแล้วตัวผลงานเองคะมีชื่อไหมคะ
ตัวผลงานเองก็จะเราใช้คำว่า จังหวัดน่านบ่อเกลือ
บ่อเกลือภูเขา
จังหวัดน่าน
อ๋อค่ะ
บ่อบ่อเกลือภูเขา
ก็ถือว่าเป็นของดีจังหวัดน่านด้วยสำหรับบ่อเกลือทำไมถึงเลือกที่จังหวัดน่านนะคะ
นะครับ ครับ
คือเนื่องจากว่าดรทิศ
ค่ะ
นะฮะ อธิการบดีมหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยเป็น คนที่เกิดจังหวัดน่าน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ม.รังสิตเนี่ยเราเคยให้รางวัล นะครับ เมืองดีเด่นกับจังหวัดน่าน แล้วก็อีกอันนึงมหาลัยรังสิตเราก็มี โครงการอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ที่จังหวัดน่านแล้วก็ประกอบกับว่าผมเองก็มีลูกศิษย์ ที่อยู่จังหวัดน่านเราก็เลยตกลงกันว่า เราทำจังหวัดน่านดีไหม
ค่ะ
นะครับเพราะว่าถ้าเกิด ได้รางวัลออกข่าวไปก็เราก็ต้องให้เครดิต มหาวิทยาลัยรังสิต
ค่ะ
นะครับก็เลยเลือกจังหวัดน่านแล้วก็ไปหาข้อมูลกันครับ
แล้วการทำผลงานนี่ใช้เวลานานไหมคะ
โอ้ ผมว่าน่าจะสักไม่ต่ำกว่าโอ้สองสามเดือนครับ
เดือน เดือนครึ่ง สองเดือน
สองเดือนเป็นอย่างน้อย
สองเดือน
พอเราได้พื้นที่เอ่อที่เป็นจังหวัดน่านนะครับเราไปสำรวจคือไปช่วงที่ต้นฤดูฝนเลยไปตอนนั้นก็ไม่ได้คิดเพราะว่าอย่างผมไม่เคยไปอย่างอาจารย์อาจจะเคยไปแล้วก็อาจารย์ผู้ร่วมงานอีกคือมีอาจารย์วสันต์กับอาจารย์นิพนธ์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะครับอาจารย์วสันต์นี่อาจจะได้ไปบ่อยก็คือให้เป็นเหมือนคนที่ให้ข้อมูลว่าผมนี่ไม่เคยไป
ค่ะ
แล้วก็ ไปถึงจังหวัดน่านเราเราอยู่ที่นั่น สามวันสองคืน
สามวันสอง
อืม
นะครับเราไปในช่วงที่เป็นหน้าฝนเราก็สำรวจในตัวเมืองก่อนคือไปจังหวัดน่านเนี่ยเราจะรู้สึกเออนึกถึงวัดภูมินทร์นะฮะภาพวาดจิตรกรรมในปู่มั่นที่มาเราสำรวจในเมืองทั้งหมด
ค่ะ
เราคิดว่าโอ้โหมันก็เยอะมากนะฮะข้อมูลในที่เป็นคือโครงการนี้เขากำหนดว่าแหล่งท่องเที่ยว
อืม
เพื่อคนตาบอดเนี่ย
ค่ะ
เราเมื่อเราเลือกจังหวัดน่านแล้วมันก็จะมีสองประเด็นคือโบราณสถาน โบราณวัตถุ
อืมค่ะ
กับอีกอันหนึ่งคือสิ่งแวดล้อมและธรรมชาติ
ค่ะ
เขาเน้นอย่างเงี้ยเราก็สำรวจ แล้วโอ้โหโบราณสถานสิ่งแวดอะไรพวกนี้ก็น่าสนใจ เราก็หาให้หมดอีกคราวนี้ก็ไปทางด้านธรรมชาติบ้างก็เลยก็คิดว่านึกถึงบ่อเกลือ
อืมค่ะ
คือนั่นแหละคือจุดเริ่มเลยว่าพอเราจากในเมืองเราก็ได้ข้อมูลหมดแล้วเราก็ ออกไปสู่สิ่งแวดล้อมที่เป็นธรรมชาติบ้างก็ขึ้นโอ้โหเราไม่เคยผมไม่เคยไปอ่ะแล้วผมขับรถไปเองไปกับอาจารย์สี่ท่านร่วมรถไปเนี่ยไปด้วยกันแล้วก็
ค่ะ
อุปสรรคที่ไปก็เรื่องของทางเรื่องนู่นนี่ผมก็ เจอทั้งฝนเจอทั้งดินสไลด์เพื่อก่อนที่ไปถึงเพราะไม่เคยขึ้นขับรถขึ้นภูเขาแบบสูงเป็นพันกว่าจากจากน้ำทะเลสูงมากนั่นก็คือเราก็เริ่มรู้สึกได้แรงบันดาลใจแล้วจากจากอุปสรรคตรงนั้น
อืม ค่ะ
จากธรรมชาติที่เรามองเห็นแล้วก็ไปเจอสภาพอะไรชุมชนบ่อเกลือมันมีอะไรที่สร้างแรงบันดาลใจนะตรงนั้นนะที่เรา สำรวจได้แล้วก็มามาที่พักในคืนนั้นนั่งประชุมเลย ตกลงว่าลงมติเลยต้องเป็นที่นี่เพราะไอ้โบราณสถานวัตถุมันไม่ใช่ละแต่ธรรมชาติน่าสนใจมากกว่ามีเรื่องราวมีอะไรมากกว่าเราก็เลยเริ่ม
อืม
ที่จะวางแผนกันนะ ตอนที่อยู่ที่จังหวัดน่านเลยว่าจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้คร่าว
แสดงว่าก่อนเดินทางยังแค่จะไป research ว่าต้องการอะไรแต่พอสุดท้ายแล้วก็ได้บอกเกลือมา
ๆใช่ใช่ ครับ
คิดว่าอะไรคือแบบจุดเด่นเลยที่ต้องแบบหยิบยกขึ้นมาค่ะนอกจากเรื่องของธรรมชาติแล้วอะค่ะ ความน่าสนใจของมันนะคะ
คือหัวข้อของเขานี่คือห้ามพลาดส่วนมากเขาจะส่งเสริมแหล่งท่องเที่ยวที่คนยังไม่รู้จัก
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากบ่อเกลือเนี่ยไกลเราขึ้นไปลำบากมาก
อืม
คนจะไม่ค่อยเรียกว่าไปยากไปยากนิดนึงก็ตรงนี้ผมว่าเออตรงนี้น่าสนใจมากกว่าที่ในเมืองเพราะคนไปกันบ่อยอยู่แล้วเราก็เอาตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็เป็นการส่งเสริมเรื่องชุมชนเขาด้วยนะครับ
ไม่ทราบอืมค่ะ ค่ะ และอยากจะย้อนถามไปถึงเรื่องของทีมอะค่ะว่ามีกี่คนนะคะภายในทีมของอาจารย์นะคะ
สี่คน
สี่คน
สี่คนและอย่างอาจารย์แต่ละท่านนี่ทำหน้าที่อะไรบ้างคะ
ครับ
โอ้โหก็ผมว่าพอๆกันแหละ
ก็ พอกันนะครับ
คือเริ่มต้นเนี่ยก็เราพอเราวางแผนได้ปั๊บเราก็มาทำตัวโมเดลนะ
ค่ะ
ทำโมเดล
ผมก็
อันนี้คือโมเดล
ได้
ผม
ไม่ไม่ใช่อันนี้คืองานจริงนะครับตัวโมเดลสิ
อันนี้จริงครับ
อืม
ได้เราไม่ได้เอามาจริงๆจะมาตั้งให้ดูคือว่าเริ่มก็ต้องออกแบบเป็นโมเดล
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ก็เริ่มประชุมวางแผนว่าเออจะเอาอะไรตอนคิดเนี่ยเราได้ภาพว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นอย่างนั้นแต่เวลาทำจริงๆปัญหาอุปสรรคมันก็จะตามมาเรื่อยๆแล้วมีโอกาสก็คือได้ได้ไปทำที่อาจารย์เอกชัยนี่จะเรียกว่าเป็นอีกท่านหนึ่งสำคัญก็คือตรงที่ช่วยเรื่องของสถานที่เราไปสเก็ตกันที่บ้าน
ค่ะ อืม
แล้วก็งานนี้ผมว่าส่วนตัวผมนะอันนี้ส่วนตัวผมพูดเลยผมจะรู้สึกนึกถึงคือพอดีมีอาจารย์คนเป็นเป็นเป็นคุณพ่อของอาจารย์เอกชัยก็คืออาจารย์อนิกเนี่ยแกก็ได้มีโอกาสมาดูงานด้วยอะไรด้วยรู้สึกชิ้นนี้จะมีความทรงจำสำหรับตัวผมนะที่เริ่มคิดแล้วก็ไปได้ไปทำที่บ้านอาจารย์นะคุณพ่อ
ค่ะ
ทำโมเดลกัน
ของอาจารย์ไปทำโมเดลกันนั่นนะรู้สึกว่าเออเราก็ได้ทำงานแล้วก็เริ่มตั้งแต่ตอนนั้นเรื่อยมานะครับ
ค่ะ ตอนแรกที่ทำโมเดลนี่ชิ้นเท่าขนาดนี้ไหมคะหรือว่า
ไม่ฮะเล็ก
เอ่อ
เล็ก
สามสิบเซนครับ เอ่อคือเราทำสเกลหนึ่งต่อสิบ
ๆอ๋อค่ะ
เขาให้พื้นที่สามเมตรคูณสามเมตร
ๆสามคูณสาม
เราก็เลยทำเป็นผนังก่อน ทำผนังสามสิบคูณสามสิบแล้วก็ จำลอง จำลองบ่อเกลือ เตาเผา เขาจะเอาน้ำในบ่อเกลือนะครับมาต้ม
ค่ะ
ให้ระเหย แล้วก็เกลือก็จะเป็นผลึก
อืม
เราก็เริ่มมาทำกันก่อนว่าจัดวางว่าผนังนี้เราควรจะโชว์อะไรผนังนี้จะเป็นอะไรดีแล้วก็ตาม step ตามแนวความคิด ถ้าเราเราต้องจินตนาการว่าถ้าเราเป็นคนตาบอด
อ่าใช่
อืม
เราเดินเข้ามาณจุดแรกเนี่ย
ค่ะ
เราจะเรียนรู้อะไรบ้างรับรู้อะไรได้บ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวคิดก็คือ ทุกอย่างเราจะให้ เขาอะคลำ
อืมค่ะ
คือเราก็ นึกนึกว่าถ้าเราตาบอดล่ะ
ค่ะ
แล้วเราจะเริ่มต้นยังไงดีจากจุดไหนไปก่อน
ค่ะ
นะครับก็ลองมาจัดวางดูแล้วทำโมเดลแล้วเอาโมเดลเนี้ยไป present ให้ทางการท่องเที่ยวเขาดู ทีนี้ประเด็นอยู่ที่ว่า เขามีการคัดเลือก
<laughs>
ถ้าถ้าสเก็ตแล้วก็ทำโมเดล present ไม่ผ่านไม่ได้ทำจริง
อ
ครับ ก็
คืรับ
ม
ไปไปนำเสนอที่คณะจิตรกรรมมหาวิทยาลัยศิลปากรก็มีคณะกรรมการข้างหน้าเนี่ยประมาณ เจ็ดแปด ท่านมีคนตาบอดด้วยนะครับที่เป็นกรรมการด้วยคือเราก็เตรียมเนี่ยทั้ง
อืมค่ะ
present ทำโมเดลอะไรไปหมด แล้วคราวนี้มีประมาณยี่สิบทีมแล้วคัดให้เหลือเก้าทีม
โอ้ค่ะ
นะครับเราก็เคกับ present ไปเนี่ยตามที่แนวคิด
ค่ะ
จุดประสงค์เราก็คือทำเพื่อเพื่อคนตาบอดเพราะนั้นอย่างที่อาจารย์เอกเริ่มคือเราต้องคิดว่าเราตาบอด เราเราต้องเข้าใจพอดีโชคดีว่าผม
ค่ะ
ตอนเรียนปริญญาโทผมมีข้อมูลเรื่องนี้อยู่ด้วยว่าเออ
อ๋อค่ะ
ว่าไอ้คนตาบอดเขาต้องมีสัมผัสอะไรที่เหลืออยู่ไม่เห็นแต่สิ่งที่เขาต้องการเพื่อจะรับรู้คราวนี้ประเด็นอันนี้มันเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวส่งเสริมการท่องเที่ยว
ค่ะ
เราก็ต้องสร้างประเด็นแล้วว่าเอ้ยเราไปน่านเราจะเล่าเรื่องยังไงให้เขา เข้าถึง เข้าถึง และรู้จักแหล่งท่องเที่ยวบ่อเกลือที่เราตั้งประเด็นตรงนี้นะครับ
อืมค่ะอาจารย์ได้พูดถึงเรื่องของอุปสรรคเจอมากมายเลยอยากให้ยกตัวอย่างสักหน่อยค่ะว่าเจออะไรมาบ้างค่ะ
ก็เริ่มตั้งแต่สำรวจนะครับ
อืม
ก็สำรวจนะครับ
ผมผมก็ถือว่าผมก็ได้รู้สึกแล้วเป็นแรงบันดาลใจก็คือตรงที่ว่าขึ้นสำรวจมันเหมือนกับว่าผมเอารถไปที่ไม่ได้สำรวจรถผมด้วยไม่ได้เตรียมความพร้อม
ค่ะ อืม
แล้วมันขึ้นไปชันมากแล้วเจอหน้าฝนเจอดินสไลด์ตลอดทางแล้วผมก็ไม่เคยขับรถคันนี้แล้วก็มองไปเนี่ยบ้านเหลือหลังเท่านี้
โอ้ค่ะ
แล้วผมก็เนี่ยอาจารย์อาจารย์นิพนธ์นั่งข้างบอก ไม่ต้องมอง
อาจารย์แอบกลัวไหมคะ
อันนี้เขาเขาเขา
อ๋อเคยไปแล้วครับ
อ๋อเคย
เคยขึ้นแต่ผมไม่เคยขึ้นแล้วผมเป็นคนขับเนี่ยผมก็ต้องโอ้โห
อืม
ก็ต้องนั่นบ้างแต่ก็เป็นความประทับใจนะ
อืมค่ะแล้วเรื่องของสิ่งที่ประทับใจที่สุดสำหรับผลงานชิ้นนี้สำหรับอาจารย์นะคะคืออะไร
โอ้สำหรับผมนี่ วันแสดง
ค่ะ
เพราะว่าเราต้องไปรับรางวัลด้วยแล้วก็ต้องไป
รับรางวัล
ไปไปนำเสนอผลงาน present
แบ่ง แบ่งทีมเขาให้แบ่งทีมว่าใครจะเป็นคน present
ประทับใจ
ใครจะเป็นคนรับ
ประทับใจที่สุดที่ผมรู้สึกคือเขาเอาน้องๆโรงเรียนคนตาบอด
ค่ะ
มาสัมผัสงานเรามาเข้าถึงงานแล้วก็มีน้องๆหลายคนมีความสุขกับสิ่งที่เราทำผมเขายิ้มเหมือนเขาได้เที่ยวอ่ะทั้งๆที่เราเราก็ไม่รู้ว่าเออไอ้นี่มันพอไหม
อืม
เพราะว่าในในในบูธเราอ่ะเราใช้สื่อหลายอย่างสื่อผสมก็มีทั้งงานปั้นที่เป็นบาซิลีฟนูนต่ำมีรอยตัวมีอะไรแต่แล้วเราเราเล่นกับสื่อสัมผัสที่เขาเหลืออยู่ทั้งหมดไม่ว่าจากการฟัง
ค่ะ
การได้ยินนะฮะ
อืมค่ะ
แล้วก็การชิมด้วยเราให้ชิมเกลือ
โอ้มีชิมด้วย
มีมีครับ
ด้วยฮะตรงกลางเนี่ยนะฮะที่เป็นเนี้ยก็
อืม อ๋อค่ะ
ก็คือให้ชิม เขาก็เข้มแล้วเราสีหน้าน้องๆที่ตาบอดเขาคำเขาก็จะไล่ตั้งแต่อันแรกแล้วเราก็มีการทำอะไรเขาเรียกสื่อเสียงโดยใช้เซ็นเซอร์ก็ต้องขอขอบคุณ
ค่ะ
รองคณบดีคณะวิศวะนะกับน้องกรซึ่งอยู่วิศวะมาช่วยทำเซ็นเซอร์คือเดินไปปุ๊บจะได้ยินเสียง
อื
เพลงเรือล่องน่านแล้วก็ไปอีกจุดหนึ่งได้ยินเสียงเพลง
ม
น้ำทานน้ำ
เสียงน้ำ
โอ้ค่ะ
ซึ่งเป็นสิ่งที่ที่เราวางไว้เราคิดว่าโอ้นี่คือสิ่ง ที่ว่ามันมันก็ต้องการผู้เชี่ยวชาญตรงนี้มาช่วยเราน้องทางวิศวะก็ช่วย
ค่ะ
นะครับทำให้รู้สึกแล้วภาพน้องๆเด็กๆพอมาถึงตรงนี้แล้วเขามีรอยยิ้มผมได้จูงมือน้องๆเรามาสัมผัสแล้วเราสร้างอักษรเบลซึ่งเราต้องยอมรับว่ามันก็คือภาษาเราก็ต้องเขาเขามาจับแล้วก็มาคำสิ่งของที่เราสร้าง อันนี้เราถือว่าตัวศิลปะเนี้ยมันก็คือนวัตกรรมตัวหนึ่งในความคิดผมศิลปะที่เป็นนวัตกรรมเพื่อกับผู้ด้อยโอกาสโดยเฉพาะคนตาบอดครับ
ค่ะ ค่ะแล้วอาจารย์เอกชัยล่ะคะอะไรคือความประทับใจของอาจารย์คะ
ของผมที่ประทับใจก็คือ พฤติกรรมของน้องๆที่ตาบอดที่เขาได้
ค่ะ
ชิมเกลือ
อืมค่ะ
เราเอาเกลือจริงๆมาเลยนะครับจากที่โน่นแล้วเขาก็ชิมแล้วเออเค็มเค็ม เรารับรู้ได้เลยว่าเขาอะรู้สึก happy กับงานเรา
ค่ะ
นะครับแล้วก็ยิ้มชอบ แล้วก็ชวนกันตามๆเพื่อนมาบอกมา
อืม
มีเกลือให้ชิมด้วย
อ๋อค่ะ
ก็ประทับใจมากจุดนี้ครับ
ค่ะและอาจารย์คิดว่าอ่าน้องๆหรือว่าคนที่ตาบอดอะค่ะจะได้อะไรจากสิ่งประดิษฐ์อันชิ้นนี้ค่ะ
อืม
ก็อย่างน้อยนะเพราะว่าตัวโครงการนี้มีจุดประสงค์คือมันเป็นโครงการของการท่องเที่ยวเพื่อจะเปิดโอกาสให้กับ
ค่ะ
กลุ่มผู้ด้อยโอกาสอื่นๆไม่ใช่เฉพาะท่องเที่ยวเฉพาะคนตาดีก็หมายถึงว่าผู้ด้อยโอกาสจะเป็นวีลแชร์และอีกหรือจะแม้กระทั่งที่เป็นคนตาบอดซึ่งการท่องเที่ยวมันไม่ได้ปิดกั้นเฉพาะคนตาดี
ค่ะ
ความความเท่าเทียมกันของคนนะครับไม่ว่าจะเป็นคนพิการหรือคนปกติผมว่าตรงนี้ที่ที่เป็นเป็นสิ่งสำคัญที่มันจะเกิดขึ้นครับ
ค่ะ และอาจารย์ล่ะคะ
ผมก็ ผมมีความรู้สึกว่า เอ่อ ก็เห็นด้วยอย่างที่อาจารย์อนุพงศ์ว่า
ค่ะ
นะครับแล้วก็เรายังอยากให้จัดขึ้นทุกปีเลยนะ
ค่ะ
งานเนี้ยเพราะว่ามีความรู้สึกว่าเอ่อ คือต้องขอขอบคุณการท่องเที่ยวเพราะว่าอะไรเพราะว่าการท่องเที่ยวเนี่ยทำ โปรโมชั่น ประชาสัมพันธ์ให้กับคนตาดีดูแล้ว
ค่ะ
แล้วเป็นนิมิตหมายว่าเออเขาไม่ลืมคนตาบอดนะ
อืม ค่ะ
เขาพยายามที่จะ จัดโปรเจกต์ขึ้นมาเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ให้คนตาบอดด้วยผมก็ยังรู้สึกดีนะทีแรกที่ได้หัวข้อมาท้าทายน่าดูเลยว่า โอ้โห แล้วเราจะทำศิลปะ เพื่อคนตาบอด คิดกันอยู่พักหนึ่งครับ
อืมค่ะ
เราก็มีความรู้สึกว่า เอ๊ะแล้วเราจะทำอะไรดีนะสำหรับคนตาบอด ก็เป็นเรื่องที่ยากพอสมควร หัวข้อท้าทายมากก็เลยบอกอ้าวลองทำดู
ค่ะ
ชอบสนุกดีครับถ้ามีอีกก็จะส่งอีก
อืมค่ะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยหลังจากที่ได้ทำงานลงแรงลงใจไปแล้วได้ถ้วยประทานรางวัลชนะเลิศมารู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อสำหรับผมนะรางวัลก็อาจจะเป็น เหนือความคาดหมายผมบอกตามตรงนะว่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมคุยกับทีมงานเพื่อนๆอาจารย์ด้วยกันว่า
ค่ะ
เรื่องรางวัลเนี่ยเราจะไม่พูดถึงแต่เราบอกว่าเราจะได้พื้นที่ของการสร้างสรรค์ซึ่งมีทั้งงบประมาณสนับสนุนให้เราได้ทำแล้วก็เราได้เอาความรู้ความสามารถที่เรามีกันอยู่เนี่ยไปทำอะไรเพื่อกับ
ค่ะ
คนกลุ่มอื่นบ้างผมโดยเฉพาะกลุ่มผู้ด้อยโอกาสส่วนรางวัลเนี่ยสำหรับผมผมเฉยๆผม
ค่ะ
เราเฉยๆมาก
ไม่ค่อยรู้สึกจริงๆนะ
อืมค่ะ
ไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยครับนะแต่ถือว่าได้ก็เป็นความภูมิใจแล้วก็อาจจะสร้างชื่อเสียงให้กับคณะและก็มหาลัยนะครับในส่วนนั้นครับ
อืม ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้เองนะคะก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านด้วยนะคะที่มาร่วมพูดคุยในช่วงของ RSU Society ของเราค่ะขอบคุณอาจารย์มากค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สำหรับ RSU Society ในช่วงนี้นะคะหมดเวลาลงแล้วนะคะกับเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นนะคะแต่ว่าครั้งหน้านั้นจะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจก็ต้องติดตามกันด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ